ยอมรับความผิดอย่างนั้นเหรอ ต่อให้เป็นแม่นก ยังพยายามต่อสู้กับงูร้าย เพื่อปกป้องชีวิตลูกน้อยของมัน นี่แหละคือความรักของแม่ ถ้าพระสนมยอมรับว่าทั้งหมดนี้ทรงเป็นตัวการ ไม่เพียงแต่องค์ชายก๊กซองเท่านั้น แม้แต่องค์หญิงทั้งสองต่อไปก็จะได้เสวยสุขเหมือนปกติ เรื่องแค่นี้ไม่คิดว่าคุ้มค่าหรอกเหรอ ยอนทึน ทำไมจนวันนี้ยังไม่สะทกสะท้านบ้างเลยเหรอ
ทุกวันนี้ข้าจินตนาการเห็นภาพเจ้ากับพระมเหสีมาคุกเข่าต่อหน้าขอให้ข้าไว้ชีวิตบ้างเนี่ยถึงตอนนั้นเจ้าจะเสียใจที่มาเจรจากับข้าในวันนี้รู้เอาไว้ด้วยนะ
ภูผา ทำอะไร
แล้วได้เรื่องหรือเปล่า
ทำอะไร
สังทง
เดี๋ยวจะฟ้องจิมบ้านะ
ทำไมสีหน้าเจ้า
แอะ
แปลกๆอย่างนั้นล่ะ เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยวจะฟ้องจิมบ้านะ ทำโซฟาขาดทำไมอ่ะ ฮะ ว่าแล้วยังไม่หยุดอีก
สงสัยว่า นางจะมีไพ่ตายบางอย่าง อยู่ในกำมือหรือเปล่า มันคืออะไรนะ หรือว่า
ภูผา แม่จะฟ้องจิมนะ ยังไม่เลิกอีกอ่ะ